อันเก่ากันนะมาสาย มีเพี้ยอยู่เรื่องเก่าอันมีเพี้ยอยู่ตลอด ใส่เอา เดินจงกรม เดินจงกรมกับบ่อยู่นั่งสมาธิกับบ่อยู่ ปรุงแต่งปรุงแต่งไป ทุก เอาจน เก่านี่แหละเรื่องว่า คันเฮาไปบ่รอดล่ะ แต่ว่ามีช่วงช่วงที่ภาวนามันบ่ไปหน้ามาหลัง มันบ่ไปหน้ามาหลังเลยหยุด ความตั้งใจน่ะหยุดหยุดแล้วมาท่องมาท่องมนต์ มาท่องมาท่องสวดมนต์คือแต่กี้บ่เอาเลย ก็บ่ได้บ่ได้ไปสนใจมันบัดก็มาท่อง มาท่องเจ็ดตำนานนี่แหละ แต่พอได้ หากินต่อผู้มื้อนี้นะ บัดนี้พอยังบ่เห็นผมเดินจงกรมบ่เห็นอันนี้ ได้ยินเป็นแต่ท่องหนังสือ ท่องสวดมนต์ เพิ่นเลยเพิ่นเลยเว้าฝากฝากมานำเณร คือความตั้งใจผมเนี่ยคันไปบ่รอด ก็ยังมีมนต์นี่พอได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้ ไปรับนิมนต์ คิดว่า แต่มันทุกข์ ก็ได้มาสวดสวดมนต์มาท่อง ท่องเจ็ดตำนานนี่แหละท่องเจ็ดตำนานท่องนั้น ก็ได้ อันนี้ก็มาเพิ่นว่าเพิ่นว่ามาบาดนี้เพิ่นมาให้นำแน่กัน ทีม ทีมสวดมนต์อีก เพราะว่ามันก็ไปได้ละ ทีมสวดมนต์ก็มาภาวนาต่อ พอภาวนาต่อมันหาอะไรก็บ่พอไอ้หูผีจังได ในช่วงในช่วงตอนสวดมนต์ช่วงมาสวดมนต์ช่วงมาท่องมนต์ ก็เลยได้อ่าน อ่านไอ้ คณะคณะสูตร อ่านคำแปลว่านั่นที่เป็นนั่นสนทนากันนะกับอันปัญจวัคคีย์ถามตอบกัน รูปไม่เที่ยง อัญญาโกณฑัญญะใช่เจ้าข้า เวทนาไม่เที่ยง ใช่เจ้าข้าเวทนาไม่ใช่ตัวตนใช่เจ้าข้า คำว่าอนิจจังอนัตตา มันเลยตีขึ้นใจอยากมันตีขึ้น มันคล้ายๆกับสิฮู้สิเขียนสิฮู้หยังจักอย่าง แต่ใจนี่ได้ยินคำเอาคำว่าอนิจจังอนัตตานี่ มันตีขึ้น เมื่อมันตีขึ้นแบบนี้ตีขึ้น ตีขึ้นคือสิสิฮู้ความหมายสิฮู้หยังของมัน รูปเพิ่นก็บอกเรื่องรูปไม่เที่ยง ใช่ใช่เจ้าข้าขอรับเจ้าข้า อยู่ในคำแปลมัน เพิ่นก็บอกไปบอกไปเรื่องความเป็นอนิจจังอนัตตาของของขันธ์บัด เพิ่นบอก ได้จับ เอาคำว่าอนัตตา แต่บ่ได้เรียกว่าอนิจจังอนัตตาจับเอาอนัตตาอย่างเดียว กายก็เป็นอนัตตาคือมันสิแตกสิดับงามมันลงไปว่า จน แยกออก เอาเผา เอาเผา ไฟเป็นไฟแยกออกไฟก็คือไฟ คน ก็คือคนร่างกายนี่ ร่างกายของคนร่างกายนี่คือคน ไฟความร้อนของไฟถ่านเปลวไฟ แยกเป็นส่วนเป็นส่วนจนชัดเจนเลยเด้ แต่ปานนั้นจิตก็ยังบ่ลงทุกข์ ยังทุกข์ยังมันยังลองมันยังบ่รับกันนั่นดอก แต่เห็นแบบนั้น การที่มันไหม้ไปไหม้ไปมันก็เลยความร้อนของของไฟ แต่บ่แม่นเปลวไฟเปลวไฟต่างหากความร้อนไฟต่างหาก มันชัดเจนขนาดนี้ แต่ก็ยังลงไปยังลงไป ปานนั้นก็ทุกข์คือเก่า แต่ยังทุกข์เพราะจิตบ่ยอมรับ จิตบ่เป็น จิตบ่เป็นไป แยกออก เพราะว่ามันบ่หวนลงบังหาเจ้าของ มันบ่หาเจ้าของ แต่มันหาในสิ่งที่สิ่งที่เป็นกาย แต่มันบ่เคยถามว่ามันมีมีอะไรมันเฮาล่ะ มันบ่เคยถาม แต่เพียงแต่แยกออกให้เห็นแค่เป็นอสุภะ แค่นั้น มันบ่ได้หาเจ้าของ ในกายน่ะมีเจ้าของบ่มันบ่ได้หา ที่มันเปื่อยไปเปื่อยไปผุพังไปน่ะมันมีเจ้าของบ่ เพียงแต่เห็นมันความเป็นอนิจจังอนัตตา แต่มันบ่เห็นเจ้าของ บักสิเข้าไปยึดบักสิไปหมาย มันก็ว่านั่นเผาเจ้าของ เผาเจ้าของนั่นบ่ กายเจ้าของกายเจ้าของมัน มันบ่ได้หาว่ากายกับเจ้าของคนละอันกันบ่ นี่คือมันบ่ได้ตั้งประเด็นขึ้นในเจ้าของ บ่ได้หาเจ้าของนี่คือความผิดพลาดของมัน หาไปเยื่องสั้นละมันดอกหา ทุกข์คือเก่าอันดอก ไปทุกข์อาบน้ำก็ทุกข์ สงน้ำอยู่นี่ก็ทุกข์ ทุกข์หยังติทุกข์มันคือสัวแท้มันคือบ่ฮู้บ่เห็นกูเฮ็ดปานนี่มันคือบ่ฮู้บ่เห็นขึ้น เดินจงกรมก็ พวกน่ะหกทุ่ม หกทุ่มจังนอนห้าทุ่มจังนอน ถ้านอนสี่ทุ่มตื่นตีสองสอดแจ้งเดินจงกรม เอาอยู่ซ้ำนั่น ก็แยกขนาดไฟก็แยกความร้อนไฟก็แยก กายที่ผุพังเปื่อยออกไปก็เห็น ก็แยกออก แต่มันบ่เห็นเจ้าของ นี่คือความผิดพลาด แต่หากคือสิ มันแน่อยู่ มันนำไปนำไปนำไป บิณฑบาตก็เอา กวดตาอยู่ก็เอาสตินี่คล้องกันอยู่แบบ อันนี้เลยว่า สติสติคล้องกันอยู่เนี่ย จนมันจนมัน จนมันอันจิตดวงเนี่ยจิตจิตเฮากับกายนี่เป็นคนละอันกัน แต่ก็ยังบ่ยังบ่บ่เป็นที่ที่เข้าใจว่ากายกับจิตคนละอันกัน พอสังขารมันปรุงแต่ง เห็นปุ๊บ มันก็ว่าเป็นปั๊บ จิตเคลื่อนสติควบคุมปุ๊บ สะเทือนกับกายนี่ ยึกยัก กายต่างหากจิตต่างหาก แต่หากบ่ฮู้ว่ากายกับจิต แต่สะเทือนกัน ถ้าจะเปรียบเสมือนก็คือคนแม่ลูกอ่อนเนี่ย ลูกดิ้นนะ ลูกดิ้นก็ฮู้ อันนี้จิตดิ้นก็ฮู้ แต่หากบ่ฮู้ว่ามันหยัง บ่ฮู้ความหมาย สติเป็นแบบนั้น เอาเขาแค่นี้เมื่อนึงแนมขึ้นไปเบิ่งดาวนี่ ฟึบ คือจังเฮานั่งอยู่ในห้องห้องห้องนึงอยู่ทางในนี่ นั่ง มันก็สิ ผ่านกระจก ผ่านกระจกใสนี่ได้เห็นดาว บัดนั้นออกมาเห็นเนี่ย เป็นส่วนขนาดนั้นนี่คือสติ จนเป็นปานนั้นเลย ฝึกนี่ฝึกสติ เราบ่ฮู้หรอกว่าฝึกสติ แต่เป็นอย่างนั้นคือควบคุมอยู่ตลอดเบิ่งอยู่ตลอดควบคุมอยู่ตลอดแต่หากบ่ฮู้ว่าจุดหมายมันไปไส นี่คือคือผิดพลาด พระเยซูก็บ่บอก เพิ่นก็บ่บอกละเอียด เอาจน จน จนพรรษาปลายสิออกพรรษานี่ ม่วนออกพรรษาออกพรรษาแล้ว อันนั้นจังจังค่อยมาเห็น ในในตอนนั้นโอ้ทุกข์หลายวันมาทุกข์ ผมทุกข์อยู่เป็นเดือน แต่พ่อใหญ่นี่ฮู้ ว่าผมทุกข์ มันก็นอนมีแขอยู่อยู่อันที่มันมันอยู่ใส่ข้าลงมาที่นี่ก็มีห้องนอน มันเป็นดิน ก็มีบันไดขึ้นห้องนอน ก็ แค่อันนึงผมก็มานอนอยู่เตียง ปกติเคย นั่งก็นั่งก็สงบ นอนก็ค้นหาเข้าไปก็สงบ อยู่เป็นเดือนนี้บ่บ่สงบเลย ตื่นขึ้นเป็นทุกข์ ผมก็ผมก็นอนประมาณบ่ายๆนี่แหละ บ่ได้กวาดตาดอกเพิ่นย่างมา เพิ่นย่างมาก็บอกเลยเนี่ยบอกเลยเป็นเณร ผมก็นอนผมก็ได้ลุกขึ้น เพิ่นว่า เยี่ยม เพิ่นเอิ้นผมเดียว เยี่ยม ทุกข์มันก็อยู่เพราะทุกข์ กายมันก็อยู่เพราะมันจิตก็อยู่เพราะมัน มันเริ่มเห็นเริ่มเห็นในสิ่งที่เพิ่นบอกว่าทุกข์ต่างหากจิตต่างหากตัวมันทุกข์นี่ต่างหาก อยู่ของไผของมัน พอมันเดือดปึ๊บเลือดมาแล้ว มันสงบ มันสงบด้วยด้วยคำเว้าของเพิ่นนี่ว่า ทุกข์มันก็อยู่ของมันกายก็อยู่ของมัน จิตก็อยู่ของมัน มันบ่มันทุกข์หลายมันบีบหลายมันบ่มีหม่องปองออกพอเพิ่นมาวางกันมันได้เห็นเป็นส่วนบัด ปึ๊บเลือด เย็นจ้อยเพิ่นว่า บัดสิไปเพิ่นหายอยู่เพิ่น เพิ่นหายร่อง พอพอมันได้ยินเพิ่นหายปั๊บ ไอ้ตัวบ่พอใจฟึดขึ้นมาฟึดขึ้นมาระงับปั๊บ เพิ่นก็ไป เออ อยู่นี่ล่ะ จากนั้นก็เดินจงกรมก็ได้บัด บ่ทุกข์เริ่มปลดทุกข์ออก ก็ได้กับความเข้าใจในความเป็นอนิจจังอนัตตาที่อยู่ในหนังสือเนาะที่นี่ มันก็ได้มาเข้ากัน ก็ได้จับ อันนั้นล่ะที่นี่พุทโธกะทิหมด พิจารณากายพิจารณาทุกอย่างที่เป็นรูป จังซี่ก็รูป จังซี่ก็รูป สิ่งนี้ก็ต้อง แตกสลาย สิ่งนี้ก็ต้องยุติในสิ่งที่มันสิเป็นกาอยู่ กาบ่มี ไล่ลงไล่ลงทุกอย่างทุกอย่างมันไปเกาะไปติดอยู่นี่ ขนาดคุสังฆทานเจ้าของเคยใส่นี่นะไปมึงเอาคุกูไป มึงบ่มาส่งกูมึงเซ็งกูไปเอาทุกของกู พิจารณาคุพิจารณาคุน่ะคุอยู่ใส เคล็ดคุน่ะเปื่อยออกเปื่อยออกความเป็นคุบ่มีใสคุอยู่ใสคุเป็นอนัตตา ลงปึ๊บ คุก็หาบ่มีกายก็บ่มีคือกัน ลองทีละหน่อยทีละหน่อยทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างที่ดี พอช่วงปลายๆนะน่าจะเป็นปลายปีพรรษาที่สอง พอลุยมาตลอด ช่วงหนาวนี่แหละ เดินจงกรม เวลาตอนค่ำแล้วก็ขึ้นไปนั่งสมาธิ สองทุ่มปวดขี่ ปวดขี่ลงมาขี่ลงมาขี่ก็เลยพิจารณา มันเป็น เข้ามานั่งอยู่อย่างสิถ้าเป็นผู้หญิงนั่งแบบที่ มันได้เห็นโลกอ่ะเห็นโลกผู้หญิงพลึดขึ้นมา พลึดขึ้นมาราคะกับปรากฏปั๊บเลย จับกันปั๊บเลยเพราะโลกเป็นตัวก่อเหตุราคะ พอใจยินดี ในรูป สติ สมาธิ ปัญญามีพร้อม อยู่ในขณะ พอจิต พอจิตกระเตื้องขึ้นปั๊บ กำหนดจับเนื้อมันนี่จับนมมันนี่ฉีกออกใช้เนื้อหนังหุ้มกระดูกใช้นุ่มอยู่ใสใช้ผู้หญิงอยู่ใสฉีกออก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  ความเป็นผู้หญิงบ่มี ความเป็นตัวตนบ่มีลึด ลงในขณะนั่งขี่อยู่ หู้พร้อม หู้พร้อม ในขณะนั้นลงพร้อมหู้พร้อมกัน ผู้หญิงผู้ชาย รูป บ่แม่นสัตว์บ่แม่นบุคคลปึ๊ดเปิดเปิด ในขณะนั้น เฮ็ด ขี่แล้วก็ ขี่ก็บ่ค่อยออกหรอกมันมันย่างหลายนั่งหลาย ขี่แกน คือล่างล่างสวมล่างหยังเรียบร้อยล่าง ออกมานั่งยืนเดินจงกรม สี่ทุ่ม ในขณะที่ ออกมาจากสวมสี่ทุ่ม ก็สี่ทุ่มไป กว่า จากนั้น คือจิตเนี่ยมันว่างไปหมดแหละ มันบ่มีแนวของบ่มีแนวค่าว่า ว่างเนี่ย นะปรุงอย่างเดียว คือปรุง สิให้ราคะเกิดสิให้ความอยากเกิด ปรุงเรื่องสมบัติปรุงเรื่องครอบครัวปรุงเรื่อง จิตบ่กระเตื้องเลย มีแต่ของว่างเปล่า ในขณะนั้น อ้าว บ่แม่นกูเบิดกิเลสแล้ววะ ว่า คำพระเยซูเคยว่าไว้ถ้ายังสงสัยอยู่หั่นบ่แม่น สวนคืน สวนคืนปึ๊บ อ่ะกูสงสัยนี่ กูบ่ได้นั่นหมดแต่ว่ามันไปไสล่ะ ปรุงอย่างเดียวเนี่ยปรุงเรื่องสี่เรื่องสามปรุงเรื่องสิมั่งสิมีปรุงทุก จนฮอดตีหนึ่ง จากสี่ทุ่ม ห้าหกเจ็ด ห้าหก สามชั่วโมง ปรุงเรื่องเดียว ปรุงสิให้กิเลสเกิด ราคะเกิด ความอยากเกิด บ่เกิด พอจิตมันลง พอไปนอนขึ้นไปนอนนอน นอนมาเนี่ยเพราะผมสิได้ท่านอนก็ได้ ท่าเดินโยกรมก็ได้ ดิ้ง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 ไปกำหนด กำหนดรูปผู้หญิงเปื่อย มา จิตก็เตือนที่นี่ พอจิตก็เตือนปึ๊บ มันหักล้างกันปั๊บเลยที่นี่ ปึ๊บปึ๊บหักล้างกันปั๊บ ราคะก็หยุด แค่นั้น จน ขณะนั้น บาดในคืนในคืนนั่นล่ะพ่อพ่อพ่อฮู้แล้วอ่ามีเด้มึงยังอยู่นี่ล่ะ แต่ราคะโทสะโมหะสมุนี เบากันเสมอกันหมด บ่มีอันไหนเหลี่ยมล้ำกัน ในกันในในจากนั้นน่ะมาวันบ่ ในขณะนั้นจากนั้นมาเลยบัด ในคืนนั้น ฝันนิมิต แต่ก่อนหน้านั้นแหละฝันเนี่ยถ้าภาวนาไปมันเฮาเฮ็ดใจเฮาบ่ลงหรือเฮ็ดหยังก็ตามเฮาพิจารณาไปใจลงแน่บ่ลงแน่หรือยอมรับบ่ยอมรับนี่ นอนคืนปึ๊บ หางแต่ไฟไหม้กุฏิ คืนไปดับ หางแต่ดับได้หางแต่ดับบ่ได้ทุกข์ ที่นี่ พอมันเป็นอันนั้นน่ะที่นี่ ในคืนนั้นฝัน นิมิต ไฟนี่ถือดับหมด เหลืออยู่แต่แค่ ก้อนขี้ถ่านที่ฝังดินอยู่ในใต้กุฏิ ความย้านความย้านไฟความย้านเกรงกลัวต่อไฟที่มันสิมาไหม้มานั่นใน ในใจดวงนั้นบ่มี ไฟนี่คือเปรียบเสมือนพวก กิเลส ที่มันมีอยู่ในใจมีจิตในใจความบ่ฮู้ คือดับดับพวกเปลวพวกสีอันนั้นข้างนอก นั่นแหละพรรษาที่สอง ใจเป็นปกติอยู่ตลอด เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นแปลกๆเห็นบ่เคยเห็นก็สร้างแปลก เน่เน่เน่ครับอันที่ว่าแปลกแต่ใจตรงนั้นบ่แปลกเป็นปกติ เป็นปกติอยู่ของมันแปลกอยู่แต่ว่าหากบ่แปลก ในความรู้สึกของมันน่ะบ่แปลก แต่สิ่งที่เห็นนั่นแปลกบ่เคยเห็น คือบ่อัศจรรย์ เป็นอยู่ซ้ำนั่นเกิดขึ้นแล้วดับ ที่เห็นการดับทุกข์ตัว พรรษาที่สอง ก็ได้จับเอานะ จับ การเดินของความเป็นอนิจจังอนัตตา ถ้ามาอนัตตาตัวเดียวคือมันเคลื่อนไปหมด อนิจจังการเปลี่ยนแปลงของโลก บ่คงอยู่ ที่ของโลก สุดท้ายเป็นอนัตตาคือมันไปกันเลยว่าเที่ยงแต่เฮา ไปจับความเป็น อนัตตาเลย แต่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้ว ลึดๆๆๆๆฮอดอนัตตา เป็นสัตว์เป็นบุคคลมีอยู่ใจ นี่จังจังมาย้อนเข้าหาเจ้าของบาด คอยแกะมาเลยคอยแกะมา จากนั้นพรรษาที่สาม ปู่เดินมาเฮ็ดวัด จากผู้เดินนี่เรา เป็นมาเฮ็ดวัดนั่นน่ะ เลยได้ไปเฮ็ดกุฏิกุตังนั่น สิบสองหลัง เฮ็ดซอยกันนะ พระนี่นี่ก็เฮ็ดซอยกัน เอ๊ะเฮานี่ บวชเข้ามาเฮาก็หนีทรัพย์สมบัติเฮาสิมาเฮ็ดเอาซ้ำนี่ติ เกิดอยากหนีเท่านั้นว่าที่แท้เป็นกิเลส เป็นกิเลส ว่าเจ้าของบ่ได้ภาวนาที่จริงเนี่ยภาวนา แต่มันมาจับว่า มือมือนึงเนี่ยเฮา บ่ได้เฮ็ดภาวนาที่จริงน่ะภาวนา ออกมาเดินมาจัดศาลาจังซี่ภาวนามาเบิ่งเจ้าของตลอด ทุกข์อันใดมันความบ่พอใจของมันมันปรากฏขึ้นความบ่พอใจนี่เกิด ทุกข์ เบิ่งดับลง จนกล้าเว้าได้เลยว่า ทุกข์นี่มาโลด บ่อยู่เพราะสามมื้อหรอก ปีพรรษาที่สี่ พรรษาที่สี่ก็ได้ขอเพิ่น ออก ผมก็ไปอุดร รอพรรษาที่ห้า พอได้ใบสุทธิพรรษาที่ห้าเพิ่นออกใบสุทธิให้ขึ้นเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นตะกี้เพิ่นบ่ได้บ่ได้คือแบบ ที่เป็นข่าวเป็นข่าวนี่เด้ตะกี้ เพิ่นเขียวคือหยังนี่การภาวนา พอช่วงหลังๆนี่ล่ะช่วงที่หมู่เขาหลายๆแล้วก็ ญาติพี่ น้องญาติโยมซุมื้อนี้เขามาเรื่องมันก็เพิ่นก็เว้าเรื่องของซุม โลกทิพย์โลกทิพย์นี่นี่ล่ะคนแปลกก็เพราะมันเป็นบ้าอยู่แล้วคนน่ะนะคันเว้าของซึ่งลี้ลับนี่มันนั่งเข้าแบบว่าอัศจรรย์หลาย จักจริงบ่จริงให้จักแม่นบ่แม่นขอให้ได้เว้าอันนี้ นั่นล่ะช่วงนี้ล่ะเพิ่นมาแปลช่วง ตะกี้บ่ได้เป็นแบบนี้ คันบ่มีพ่อใหญ่ผมก็บ่ได้มาเป็นจังซี่ แค่เพิ่นมาพลิกตอนนี้ล่ะ ก็เลย ก็เลยไปเลยทีนี้ แต่ภาวนามาเลย อยู่เชียงใหม่แน่อย่างนี้แน่อดข้าวสิบห้ามื้อภาวนาตลอด มาจนออกพรรษาที่หก มา มาจังหวัดตากก็มาฮู้ มาไล่ลงอีกไล่ลงอีกนั่นแหละ ตรงนั้นแหละที่ เป็นเหตุได้ฮู้ ก็ถึงมาเว้า ก็เลย ก็เลยมา บอกคนนั้นคนนี้ฟัง จังซั่นจังนี้ พรรษาที่หก ตั้งแต่พรรษาสอง ก็มาฮู้อีกพรรษาหกอีก ที่